Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
อีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับจากร้าน Mega Moto ซึ่งทุกคนไม่คาดคิดแน่นอนกับโปรเจกต์นี้
ครับ
นั่นก็คือโปรเจกต์ตุ๊กตุ๊กนั่นเอง หลายๆคนอาจจะรู้จักตุ๊กตุ๊กหรือสามล้อกันบ้างแล้วนะครับ
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่าในเมืองไทยของเราเนี่ย มันจะมีผลิตมาแค่กี่คันนะพี่เว้น 7,000 เท่าไหร่
ถ้าเป็นสก น่าจะ7,400ประมาณนี้ครับหรือว่า6,400เนี่ยครับสก
ใน rate ที่บอกไป 7,000 กว่าคันเนี่ย
อืม
ไม่สามารถจดทะเบียนเพิ่มได้แล้วนะ
ใช่
ใช่จดเพิ่มไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วต้องบอกกับคุณผู้ชมว่า อีกอย่างหนึ่งรถตุ๊กตุ๊กเดี๋ยวนี้นะครับส่งออกไปเมืองนอกเยอะแล้วนะ
ใช่ฮะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรืออเมริกาเพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะเหลือน้อยลงทุกที
ใช่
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 นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้นะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมสำหรับหลายๆคนที่อยากจะมีครอบครองไว้
อืม
ไม่ว่าจะขับเล่นหรือว่าจะขับทำมาหากิน
ครับ
หลายๆคนอาจจะโชว์ที่โรงแรมต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ฝรั่งหรือชาวต่างชาติได้เห็น
อ่า ครับผม อ่า
อาจจะไปเป็นรถรับเขาเรียกว่ารับส่ง
รับส่งภายในโรงแรมภายในกิจการ
ภายในโรงแรมหรือว่าในร้านอาหารผมบอกเลยว่าตอบสนองแน่นอน
ครับ
ใช่
รถ2คันนี้คือรถทะเบียนแท้ๆทั้งคู่
ใช่ครับ
นะครับขึ้นต้นด้วยสกง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับสกลงท้ายด้วยกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถวิ่งได้ทั่วไทย
ใช่ครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดนนทบุรีฉะเชิงเทราหรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่
ก็จะวิ่งได้แค่ในพื้นที่เขา
จะวิ่งได้แค่ในพื้นที่นะครับสกนี่คือสุดแล้วนะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
สขจะเป็นส่วนบุคคลนะ
ฮะ
ใช่
ครับ
สขก็คือบางทีเขาก็คือเนื่องจากว่าสกอ่ะ คืออย่างนี้รถสกเขาจำกัดจำนวนซึ่งไม่สามารถเพิ่มเติมได้แล้วนะฮะแล้วก็สขออกมาก็คือจะเป็นรถเขาเรียกว่านะ
ไม่สขไม่สามารถเพิ่มได้
สขเป็นเอื้ออาทร
เอื้ออาทร
เอื้ออาทรแต่สกเนี่ยคือมันก็จำกัดแค่6,000 ถึง 7,000 คันที่บอกไว้แค่นั้น
ใช่
คือเพิ่มเติมไม่ได้แล้ว
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมก็ แต่มันก็จะมีอีกเป็นหน้าแดงหน้าเหลือง
นะครับ
คือหน้าแดงหน้าเหลืองมันคือคนละสหกรณ์กัน
ใช่สหกรณ์
ใช่ฮะแต่ว่าวิ่งทั่วประเทศไทยได้ทั้งหมดทุกเขต
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้คุณผู้ชมจะขับไปล่องเหนือล่องใต้ได้หมด
ใช่
นะครับสามารถโอนเปลี่ยนชื่อได้ปกติทุกอย่าง
ชื่อได้
ใช่เพราะว่าเราจะเล่นแต่เฉพาะ
ทะเบียนแท้
รถที่มีทะเบียนแท้ๆเท่านั้น
ครับ
มาชมคันนี้กันก่อนเลย คันนี้นะครับก็จะเป็นตุ๊กๆที่เราวิ่งกันในช่วงสมัยเด็กๆ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นช่วงสั้น standard ตัวนี้มันจะเป็น สั้นเท่าไหร่นะ
49
คือต้องบอกว่าสมัยก่อนนะตอนเราเด็กๆอ่ะคุณจะไม่เห็นช่วงยาวแน่นอน
ใช่
มันจะมีแต่ตุ๊กๆช่วงสั้นผมว่าคือหนึ่งเลยนะคุณได้ความคลาสสิกของมันใช่เพราะมันเริ่มต้นมาจากช่วงสั้นเท่านั้น
ช่วงสั้นนะครับช่วงสั้นและก็ช่วงสั้นในที่นี้เนี่ย
ใช่
เขาเห็นว่าฝรั่งเริ่มเข้ามาเยอะ
ใช่
เขาก็เลยไปทำเป็นช่วงยาวแบบคันนี้พัฒนาออกมาต่อ
ครับ
นะครับก็แล้วแต่ชอบบางคนอาจจะชอบยาวๆใหญ่ๆเอ้ยยาวๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
ถ้าชอบ standard สมัยคลาสสิกที่เราวิ่งกันอยู่
ก็จะ
เป็นแบบนี้
ใช่
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพนะผมจะเปิดทั้งสองคันในราคาแบบ restore และ ไปตามสภาพนี้
ใช่ฮะ
นะครับ
ครับ
ต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งกลัวจะลืมนะฮะ เครื่องนะครับทั้งสองคันที่ผมเลือกมาจะต้องเป็นเครื่องของซู
ซูซูกิก็จะเป็นรหัส F6A F6A นี้ง่ายๆเลยมันจะเป็นเครื่อง 660 ซีซี ที่ญี่ปุ่นกันเนี่ยเขาจะอยู่ในซูซูกิแครี่แครี่บ้านเราเนี่ยมันพันกว่าซีซีแต่แครี่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา660 ซีซี
ใช่
ก็คือจะเป็นเครื่องที่บอกได้เลยว่าทนเหนียวนะสำหรับ
ก็คือทนสุดมันจะมีพวกซูบารุอะไรเงี้ย
มีไดฮัตสุ
ก็คือต้องบอกว่าจะต้องเล่นเครื่องตัวนี้สำหรับคนที่เล่นตุ๊กๆจะรู้กันนะครับตัวนี้เป็นเครื่องซูซูกิ3สูบ
ใช่ครับ
ทั้ง2คัน
ใช่
ก็คือเราก็พยายามเลือกให้ดีที่สุดมาให้กับผู้ชมเพื่อ ใช้งานได้ยาวๆ
ใช่ครับ
มาชมกัน
นี่เลยที่บอกนี่ที่บอกอันนี้เป็นหน้าเหลืองไง
หน้าเหลือง
แล้วอันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง
ไม่ต้องดูแล้วนะครับตำหนิผมบอกเลยนะครับมีเพียบ
ก็คือตามสภาพ
ตามสภาพแต่คุณผู้ชมได้อะไรได้ความคลาสสิก
ใช่ความขลังความขลัง
ความขลัง
ก็คือต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าคันนี้จดทะเบียนตั้งแต่ปี 2503 อ่ะ
2503
ใช่แล้วเนี่ยสภาพเนี้ย2503
นี่ผมถือว่าเฟี้ยวนะ
ใช่
นี่นะครับคือต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ตุ๊กตุ๊กราคาลง
ใช่
ปกติคุณจะครอบครองตุ๊กตุ๊กแบบนี้ได้ในราคา 400,000 ขึ้นไปนะ
คือถ้าผ่อนเสร็จกับสหกรณ์ก็มี 700,000 ถ้าผ่อนเสร็จนะ
ขึ้นไปนะ
ใช่ถ้าผ่อนเสร็จ
ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับเฮียเจ้าของอู่ตุ๊กตุ๊กก็บอกว่า ผมจะปล่อยให้เพื่อให้พวกเราไปเล่นและทำสื่อกัน
ครับ ใช่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เหมือนโปรโมทให้เขาเหมือนโปรโมทอ่ะให้ตุ๊กตุ๊กเขาได้กลับมาแบบทำอาหารกินกันอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วราคาก็จะถูกลงแต่ผมบอกเลยนะหมดช่วงโควิดเมื่อไหร่
ใช่
ขึ้นแน่นอน
โอ้โหแน่นอน
ขึ้นแน่นอนขึ้นอื้อซ่าด้วย
ดีดแน่นอน ดีดแน่นอนดีดแน่นอน
นะครับช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองที่คุณผู้ชมจะได้ครอบครองในราคาไม่แพง
ใช่
นี่นะฮะ
อ่ะนี่ก็แฮนด์นะ
ครับ
นี่ ตรงนี้ก็พวกเกของตุ๊กๆคันนี้
ใช่ครับเกียร์เข้าง่ายนะคุณผู้ชมเกียร์เข้าง่ายเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าม้านั่งในตำนาน
ง่ายครับผม ใช่
มันจะต้องเป็นแบบนี้คันนู้นก็เป็นแบบนี้นะ
ใช่ เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะครับ
แล้วบอกว่ามันนั่งมันไม่แย่ด้วยนะ
นั่งสบายนะ
มันนั่งโอเคเลย
ใช่นะ
นั่งสบายนะนั่งดีนะ
สบายนะ
เพราะอะไรต้องนั่งแบบนี้เขาบอกว่ากลัวคนขับเนี่ยจะร้อนตูด
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะ
เพราะว่าเครื่องมันอยู่ข้างใต้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเบาะสานเงี้ยลมมันสามารถ
ใช่
โฟลว์เข้ามาได้เลย
ระบายได้ออกได้นะฮะเพราะฉะนั้นเบาะมันเลยไม่ร้อน
ก็คือทำให้ตูดเย็นขึ้น
ใช่ไม่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะ
ร้อนนะ
restore เดี๋ยวผมทำให้ใหม่
ก็คือถ้าอยากได้เป็นเบาะก็จะทำเป็นเบาะให้
นะครับเบาะหลังครับอยู่ในสภาพที่สวยงามนะ
ครับ
ใช่
ยังดูดียังโอเคอยู่เลย
ใช่ฮะ
นะเห็นไหมสวยเลยไม่ขาดนะ
ครับ
เห็นไหมฮะ ดูสิ โอ้โห
ก็อันนี้ที่พี่กอบอกอันนี้จะเป็นแบบเขาเรียก original เขาจะเป็น
Original เลย
49 นิ้ว ก็คือนี่
49 นิ้ว
ความยาวของถาดตัวนี้
49 นิ้วตัวถังเหล็ก
49 ใช่
ต้องบอกก่อนตัวถังเหล็ก
ไปดูนะ เฟี้ยวไหมฮะ เฟี้ยวนะ
ใช่
ใช่ฮะ
น้องอุ้มลองติดเครื่องดูหน่อย
อ่ะได้
ติดเครื่องให้ดูกันนะครับคันนี้ standard นะครับ ผมขับเล่นอยู่2 วันแล้วนะครับคุณผู้ชมขับดีมาก นี่รอบเดินเบานิ่งๆนะ เดินเบานิ่งๆเลยเปิดข้างหลังได้อีก เห็นไหมฮะ
ได้
นี่ที่บอกเข้าเกียร์ดูนี่ นี่นะอันนี้เกียร์ว่างอยู่นะเดินหน้าเข้าเกียร์หนึ่งกึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะนี่เข้าเกียร์หนึ่ง นี่นะ อ่ะ
เดินแล้วนะเดินแล้วนะ
เห็นไหม ก็เข้างานได้ใช้งานได้แบบนิ่มๆนะ เกียร์ถอยก็ง่ายๆ
โอ้โห เฟี้ยวนะครับระบบไฟนะครับติดทุกจุดนะครับไฟข้างบนกระบาลบนหัว
ครับ
จะเป็นไฟโป๊ะนะครับ
ก็ติด
แท็กซี่แต่ตอนนี้เป็นกลางวันอาจจะมองไม่เห็นนะครับคุณผู้ชม
ติดแต่บางทีอาจจะมองไม่เห็น ใช่ฮะแต่ติดฮะติด
ติดนะผมการันตีว่าติดทุกดวงนะ
นี่ดูนี่
ปัดหน้าก็ติดนะครับ ครบนะครับ
ไปเลี้ยวด้วยไปเลี้ยวด้วยไปเลี้ยวด้วย
เห็นไหม
นะ
ลงมา เราจะบอกกันเป็นคันๆนะ คันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าวิ่งได้ทั่วไทย
ครับ ใช่
ใช่
จะ สั่งแบบเปลี่ยนสี restore จะเป็นสีขาวสีชมพู สี ไข่ไก่หรือสีอะไรก็แล้วแต่ตามที่คุณผู้ชมอยากได้
ครับ
ใน rate ของการ restore ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เว้น
ถ้า
ปิดไฟก่อน
เอาเป็นไม่ restore ก่อนดีกว่า
เอาเป็นไม่ restore
ถ้าเป็นไม่ restore เนี่ยผมขายให้คุณผู้ชมอย่างเงี้ยพร้อมทะเบียนนะทะเบียนแท้นะแล้วเป็นสกนะครับขนส่งก็เป็นสหกรณ์นะ
ครับ ครับ
นะฮะ139,000 บาท
139,000 บาทจาก 400,000กว่า
ไม่แพง ผมบอกเลยว่าไม่แพงไม่แพง
139,000นะ
ใช่ฮะ
คุณได้ครอบครองนะคุณอย่าคิดว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยถูกนะ
ไม่แพง
โอ้แพงนะ
จริงๆแล้วนะอย่าคิดว่าถูกนะ
ใช่ฮะ
ตุ๊กตุ๊กเนี่ยคือคนมีตังขับนะ
ใช่
คือต้อง
เพราะเขาต้องผ่อนกับสหกรณ์ตลอด
ใช่แล้วต้องบอกว่าเนื่องด้วยที่จำนวนเขาจำกัดนะฮะราคาเขาก็เลยถึงแพง
ใช่
แพง
เพราะว่าคุณบางทีคุณมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้อ่ะเขาไม่ขายอ่ะแล้วก็มีหลายๆคนที่เอาไปขายต่างประเทศต่าง
ใช่
ใช่
ประเทศนี่คันเหยียบล้านนะ
ใช่
เหยียบล้านนะคุณผู้ชมฮะ
139,000ในเรทของการไปตามสภาพนี้
ใช่ อ่า
ไปแต่งเอาเอง
ขับได้เลย
ไปทำอะไรเอาเองแต่คันนี้การันตีขับได้หมดระบบไฟใช้ได้หมด
อืม ครับ
ใช้ได้ครับ
วิ่งทางไกลได้
ใช่
ใช่
นะที่ไม่ restore ก็วิ่งได้
ครับ
ถ้า restore
restore ก็ถ้า restore จริงๆก็คือทั้งคันนะ
ใช่
ผมบวกเพิ่มอีก100,000 บาทก็เป็น239
239
เพราะว่าผมจะต้องทำหนึ่งคือทำตัวถังให้คุณใหม่หมด
ก็แทบจะยกกระดองเหมือนรถเต่ากันเลย
นะฮะแล้วโครงเครื่องทุกอย่างเราก็ต้องทำให้คุณใหม่หมดให้คือให้มันใหม่อะยางเยอะก็ต้องเปลี่ยนช่วงลงช่วงล่างเราก็ต้องทำให้ใหม่หมดใช่ฮะจริงๆอะทำมา100,000ไม่อยู่ด้วย
ใช่
แต่นี่ก็คือ
<laughs> ก็
จัดให้
จัดให้ไหมถ้าอยาก
ใช่
นะครับ
ได้ ก็เป็นราคา 239,000 บาทนะ
ครับ
ถ้าเกิด restore นะคุณผู้ชม
ครับ ต่อกันด้วยคันนี้นะครับคันนี้นี่คือลูกชายน้องอุ้มเลย
ครับ อ่าครับผม
นะครับ ขับแล้วชอบไหม
ชอบนะคือบอกอยากจะบอกว่าคือเป็นการขับครั้งแรกในชีวิตเลยนะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะขับได้นะแต่บอกเลยว่าขับง่ายกว่าที่คิดนะ
ใช่
มันขับแบบขับง่ายอ่ะ
สนุก
พลิ้วด้วย
ฟิลสุดมันแม่บ้านชอบลูกๆชอบนะครับคือจริงๆอาจจะไม่ได้ซื้อไปเพื่อ
ใช่ ใช่
วิ่งงานอย่างเดียวนะครับซื้อไปขับลงขับเล่นได้จำไว้เลยนะผมพูดคำนี้จำไว้หนึ่งคำนะต่อไปมันจะเป็น
ใช่
rare item มากๆสำหรับตุ๊กๆเมืองไทยนะครับ
ใช่ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งสถานการณ์โควิดกลับมาดีเหมือนเดิมนะผมว่ามันก็คงกลับไปจุดเดิมของเขาอ่ะ
ใช่กลับไปจุดเดิมแน่นอน
ใช่ที่ราคามันแบบโห
มา
ไกล
คันนี้มา
มาก็นี่
คันนี้ที่พิเศษคือ
ก็คันนี้จะเป็นตัวถาด กระบะหลัง53 นิ้ว
กระบะเลส
ก็จะแล้วก็มันจะยาวกว่าตัว49แล้วก็มันเป็นกระบะสแตนเลส อัน
ก็คือตัวยาว
ใช่มันก็จะยาวยาวขึ้นมาอีก4 นิ้ว
คุณผู้ชมก็นึกถึงภาพของ W140 ปลาวาฬไปก่อนแล้วกันจะมีตัวสั้นตัวยาว
ใช่ตัวสั้นตัวยาว
ตัวยาวก็จะแพงกว่า
ใช่ครับ
ครับ
นะครับดูนี่ กว้างนะ
กว้างนะเนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นให้ดู
เล็กลุมเช็คหน่อย
นี่ผม177เนี่ยผมนั่งอย่างนี้เห็นปะ
อันเนี้ยที่เขาทำมาให้ฝรั่ง
ฝรั่งนั่ง
นั่งกัน
อืม
ใช่
นะครับเพราะว่าช่วงหลังเขารู้สึกว่าฝรั่งเนี่ยตัวสูง
ใช่
อึดอัดก็เลยต้องนั่งแบบฐานยาวแบบนี้แต่สำหรับเราถ้าเป็นคนไทยจริงๆนะอันนี้ก็
แล้วก็
นั่งสบายแล้ว
ใช่อันนี้สำหรับแบบสายสะสมแบบอยากได้แบบ original ของ
ใช่
ใช่
ตุ๊กๆนะ
ใช่นะครับ ให้ดูกัน
แล้วก็พื้นเขาเป็นเลสคันนี้
บอกก็อาจจะมีเลอะบ้างนะครับคุณผู้ชม
กระบะเลสกระบะเลส
ใช่
ครับ นะครับ คันนี้จะมีล้อ
เป็นล้อแม็ก
แม็กมาด้วย
ครับ
ใช่
นะครับแอบซิ่ง
จริงจริงล้อแม็กต้องบอกว่ามันใส่ล้อรถญี่ปุ่นได้เลยนะ
ใช่เป็น 4รู
ได้
มันเป็น 410เป็น4รู110หรือว่าถ้าเกิดว่ามี4รู100ก็คุณก็เปลี่ยนแค่จานเบรกแค่นั้นเองซึ่งพวกนี้มีของขายอยู่แล้วคุณจะใส่
110
ใช่
ล้อเล็กล้อใหญ่ล้อกว้างแล้วคุณเลยใส่ได้
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าพี่เบนซ์พี่อุ้ม จัดให้หน่อยสิของแต่ง
จัดได้
จัดได้
ได้จัดได้เลย
มา
ครบเซต
เดี๋ยวใส่ล้อโตเลย <laughs> ล้อโตเลย
จัดให้อยากได้แบบไหนก็ขอให้บอก
ใช่
นะครับนี่เห็นไหมฮะ
อันนี้
อันนี้เบื้องต้นแต่งเขาแต่งเขาข้ามมาก็จะมีเสา
ก็เปิดคันนี้ก็เปิดกระบะได้เหมือนกันนะเปิดได้
เปิดได้เหมือนกัน
นะครับทุกคันจะเปิดกระบะหลังได้
เนี่ย
รัด
เห็นไหม
ของได้
ใช่ใส่ของแบบรัดอย่างนี้ขึ้นไป
เดี๋ยวนะ
ได้ฮะ
แล้วนี่ก็ตะข่ายกันตกเหมือนกัน
ใช่ เห็นไหมฮะ ไอ้ดูพวกคอนโซลมือจับติดเครื่องด้วย
ติดเครื่องกันติดเครื่องกัน ไปเดี๋ยว
ไหนลองขี่ให้คุณผู้ชมวนวนวนให้ดูดิ
วนเลยเหรอ
เดี๋ยวตรงเนี้ย
เลย
ไงล่ะ มีไฟด้วยนะมีไฟด้วยนะเดี๋ยวนี้เขาไปแต่งไฟกันนะครับคุณผู้ชม ไฟก็จะติดกันทั่วคันแล้วแต่เราชอบว่าจะติดแบบไหน เฟี้ยวนะคือต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถทั้งสองคันนี้ท่อไม่ได้ดังนะครับอันนี้คือดัง standard ของเขาแต่เป็นท่อแต่ง แต่ไม่ได้ดังมากนะครับนี่คือ standard เสียงเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะไหนลองเปิดไฟดิ
ไปหน้านะ
เห็นไหมฮะ อันนี้หลอดไฟจะเป็นสีขาวสีส้มผสมขาวสีขาว
ไฟเลี้ยว
นะครับไฟเลี้ยวเนี่ยพอเริ่มมืดเนี่ยไฟโป๊ะข้างบนจะติดเห็นไหมฮะคุณผู้ชม
จะเริ่มมองเห็น
จะเริ่มมองเห็นนะเวลามืด สำหรับคันนี้นะครับสภาพนี้ ไม่ restore นะครับปิดก่อน rate ราคาที่ไม่ restore อยู่ที่เท่าไหร่
คันนี้ก็ไม่ถ้าไม่ restore จะอยู่ที่ 179,000 บาทครับ
179,000 บาท
ใช่
เป็นทะเบียนสก
สก
เหมือนกันนะครับและเป็นช่วงยาว
กระบะเลส
ใช่กระบะเลทนะเป็นเลทนะเลทกับเหล็กราคาก็จะต่างกัน
ครับ ครับผม
179,000ถ้า restore
ถ้า restore ก็เพิ่ม 100,000 ก็จะเป็น 279,000 บาทครับ
279,000 บาท
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงหมดโควิด คุณผู้ชมเดินไปนะครับ ที่อู่ตุ๊กตุ๊ก ในช่วงที่หมดโควิดนะ
ครับ
คันนี้ไม่ต่ำกว่า 400,000 ปลาย
แน่นอน
แบบไม่ restore ด้วยนะ
ใช่
ใช่ฮะ
แบบไม่ restore ด้วยนะแต่นี่คือ Restore 279,000
79,000 บาทครับ
ไม่รี179
ใช่ครับ คืออย่างเนี้ยด้วยความที่ว่าอย่างเฮียเขาบอกว่าช่วงนี้คนนึ่งตุ๊กตุ๊กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากแบ่งให้เราแบบมาทำคอนเทนต์หน่อยให้แบบกระแสตุ๊กตุ๊กของเขาแบบมีคนมานั่งมากขึ้นอะไรอย่างงี้หน่อย
ใช่
ให้กลับมา
นะครับ อันนี้แบ่งในที่นี้เนี่ยไม่ได้เขาไม่ได้ให้เอาไว้เรารีวิวฟรีนะฮะเราซื้อมาเลยนะ
อันนี้เราซื้อเลยนะ
เราซื้อมาเลยนะ
ใช่
ซื้อมาเลยนะครับ และผมบอกเลยว่าพวกเราก็จะตั้งกลุ่มเพื่อเอาตุ๊กๆเนี่ยออกทริปกัน
ไม่เหงาแน่นอน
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 นะครับ
ใช่ จัดสักทริปเลยไหมล่ะเชียงใหม่ปะ
ต้องบอกว่าโปรเจกต์เรามีแล้วนะ
ใช่
เยาวราชก่อนไหมล่ะ
อ่ะไปเลยดีกว่าคืนนี้
คืนนี้ไหม
ไปเลย
ไปเดี๋ยวคืนนี้ไปคืนนี้ไป
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ราคาย่อมเยานะครับที่ Mega Moto นะครับ และรับประกันให้ด้วย
ใช่
นะครับ เครื่องเกียร์ทุกอย่างเรารับประกันให้
ใช่
นะครับ รถออกไปทุกคันต้องใช้งานได้ดีนะครับ
แล้วพี่ก๊อฟขออย่างด้วยว่า ถ้าผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัด
อ่า
อยากได้ ซื้อปุ๊บ เขาเรียกว่าส่งสำเนาบัตรมาให้ เราโอนชื่อให้
โอนชื่อให้
พร้อมจะส่งทั่วทุกประเทศทุกที่ทุกประเทศ
ใช่ ใช่ เพราะว่ารถตุ๊กๆทุกคันนะครับ ก่อนจะเข้าขนส่งจะต้องลงชื่อที่สหกรณ์
ใช่
เพื่อโอนเปลี่ยนมือให้ก่อน
ใช่ครับ
นะครับ
ไม่ว่าผู้ชมจะอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อเราได้ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย
มาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้พวกเรานะครับ ก็นั่งกันอยู่ในเจ้าตุ๊กๆคันนี้
ครับ
วันนี้ไปไหนนะพี่เบนซ์
เยาวราชฮะ
เยาวราช
ใช่ฮะ
ตรงกับวันตรุษจีน
ใช่
วันนี้เขาเรียกว่าเป็นวันเที่ยว
เที่ยวใช่ครับ
Mega Moto ก็เลยหยุดทำการหนึ่งวัน
ใช่ครับ
พาทุกๆคนไปเที่ยวกัน
นะ
คนละขับของเราครับสองคันเป็นไงบ้าง
โคตรมันพี่
ขับมันไหมสนุกป่ะเกิดมาเคยขับตุ๊กตุ๊กป่ะ
ไม่เคยพี่
ไม่เคยใช่ไหม
ขับง่ายมากเลยเนี่ย เข้าเกียร์เหยียบคลัตช์ปล่อยไหม
ก็คือเหมือนขับรถยนต์น่ะ ง่ายๆ สนุกมันๆน้องอุ้มอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ใช่ฮะ อุ้มอยู่
โน่นโน่นน้องอุ้มอยู่รถ
อ้าวแตงอุ้มมันทางไหน
<laughs> ก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปไหว้พระไปหาอะไรทานกันนะครับ ส่วนเรื่องราคารถบอกไปเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องพูดต่อ ตอนนี้มาให้ดูเรื่องการขับขี่ ไปเที่ยวกัน ตอนนี้ย้ายมานั่งคันของน้องอุ้มบ้างนะเป็นไงขับง่ายไหมหรือยากป่ะ
โหบอกเลยว่าง่าย มาก
ง่ายง่ายมาก
ใช่ก็คือแบบถ้ามีพื้นฐานรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ผสมกันอ่ะขี่ได้เลยแน่นอน
สบายสบาย
ใช่สบายสบายเลย
ก็คือว่าคลัตช์ก็เข้าง่าย
ง่ายง่ายเลยใช่เบรกก็หนึบใช้ได้ปกติเลย
เกียร์ก็เข้าง่าย แต่ว่าทรงคุณนี่มันใช่เลยนะ
อืม
เหมาะมาก
นี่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 
นี่อะไร
อยู่น้ำอยู่น้ำกินน้ำหน่อย
เอาตามสไตล์ตามสไตล์นี่เลยอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับ
เออนี่ ใช่
เมื่อกี้เจอเพื่อนเทียบเลยนะ
อุ้ยแรงด้วยนะ
แรงด้วยนะ
อุ้ยแต่งสวยด้วยนะมีอยู่คันนึงเมื่อกี้
คือเขาเล่นกันแบบว่าคือแต่งซิ่ง
ใช่
วิ่งใช้งานได้
โอ้ยแล้วคันมีคันหนึ่งที่แซงผมไปอ่ะเขาที่มีเกรดเยอะๆอุ้ยรถเขาแรง
เออเออเห็นอยู่
รถเขาแรงมากเลยนะรถแซงเราไปวู้เลย
ใช่ เบี้ยวเลย
ใช่แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่บรรทุกของเยอะๆเนาะ
อ่า
มันก็สามารถจุได้แบบเหลือเชื่อนะ
ใช่
กระสอบผ้าทั้งกี่กระสอบที่อยู่ในรถคันเมื่อกี้
ใช่
เยอะมาก
ก็คือว่ารถเนี่ยทำสเต็ปใช้งานจริงๆนะฮะ
ใช่ แล้วนี่อย่างเรานี่ขี่กลางวันด้วยนะบอกแล้วเนี่ยความร้อนนิ่งกริบเลย
ใช่
เนี่ยนะเนี่ยนิ่งอยู่80เลยเนี่ย นี่วิ่งอยู่ในเมืองรถติดๆเลยนะ
คือว่ารถเนี่ยเขาใช้งานกันอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงนี้ช่วงโควิดเลยพักไม่ได้ใช้แต่เราไปซื้อมา
ใช่ ใช่ครับ ใช่
คือเราก็ต้องหวังว่ารถที่เขาใช้งานได้จริงๆนะครับถ้าซื้อมาเป็นซากไม่ไหวขี้เกียจปั้น
ใช่ ใช่
นะครับ
ต้องอย่างนั้นนี่ เราก็ละให้
ตัวตาย น้ำแข็งยังตายเลยแล้วอะไรจะฉีดทำไม
สถานีแรกนะครับศาลเจ้าพ่อเสือ
บอกพี่พนักงานได้เลยนะคะ
นี่ คนเยอะมาก
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเร็ว
อะไรใช่ไหม
ร้อยไปแล้วครับ
แค่สถานีแรกก็แย่เลย
ครับ
ต้องบอกว่าคนเยอะมาก
ไปไหนต่อดี
อุ้มไว้แล้วใช่ป่ะเมื่อคืนใช่ป่ะ
เรียบร้อยผมชิ่งมันแต่เมื่อคืนแล้วครับ
นิสัยอะนิสัยอะนิสัยแล้ว
ร้อนมากนะครับก็ สถานีแรกเสร็จแล้วสถานีที่สองหลังจากไหว้พระเสร็จกินก่อนไหม
อ่ะ เราไปไหนกันดี
ก็ซอยแปลงนาไหมล่ะตรงเยาวราช
ไปสิจัดไปพากูไปเยี่ยวก่อนนะ
ไปดิ ไป
อ่ะไป
คนไหนที่ชอบกินข้าวเหนียวม่วงนะดูร้านนี้ดีนี่คือร้านกอพาณิชย์นะครับ ดังที่สุดแล้วในประเทศสำหรับข้าวเหนียวมะม่วง กินไหม
กิน
ไม่รู้จักกอพาณิชย์เหรอ
ไม่รู้
โอ้โห คุณนี่มันไม่ใช่ดั้งเดิมกทม
เมื่อกี้ยังถามแล้วคืออะไรวะกอพาณิชย์
กอพาณิชย์เนี่ยคือข้าวเหนียวมะม่วงที่ดังที่สุดแล้ว
อ๋อเหรอ
คืออร่อยสุดแล้ว
อ๋อ <laughs> ไม่เคยกินเลย
ต่อกันครับไปต่อกัน วัดปากน้ำ นี่นะดูสิดูพี่กระแต่งดิ บอกเลยเดี๋ยวนี้ตุ๊กตุ๊กเมืองไทยไม่ธรรมดานะ แต่งกันเพียบนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะบอกเลยว่าเจอเพื่อนร่วมอาชีพเพียบ ไอ้พันนะ
นู่นนู่นอยู่ข้างหลังนู่นกำลังออกมา
มาแบบโคตรเท่ มีคนขับรถส่วนตัวด้วยนะครับ มาละ เอ้ย เยอะเว้ย ถึงแล้วเยาวราชนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีที่จอดหรือเปล่า เอาบรรยากาศไปดูก่อนแล้วกัน ดูสิ ตรุษจีนไม่ต้องยกให้เขาเลยนะเยาวราช
น่าจะหาที่จอดยาก
อาจจะยากหน่อยนะครับเพราะปกติถ้าเกิดว่า วันธรรมดาก็หายากเหมือนกันนะครับ นี่เราอาจจะเข้ามาในซอย แปลงนามหรือเปล่า นะฮะ อ้าว นี่มันข้าวมันไก่นี่หว่าใช่ป่ะ นะ ข้าวมันหมู เดี๋ยวอ่ะ คือต้องบอกว่าของกินถ้าเกิดอร่อยอร่อยนะครับอาหารจีนอยู่ที่นี่ นี่ข้าวมันไก่แปลงนามนะครับเป็นข้าวมันไก่เจ้าดังร้านผมกับพี่เบนซ์มากินกันบ่อยนะเนี่ยร้านนี้อร่อยมาก ต้องมาลอง ตอนนี้เรากำลังไปหาที่จอดรถกัน <coughs> สรุปแล้วว่าไม่ได้ไปเยาวราชนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เบนซ์
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแม็กตรงเนี้ย บรรทัดทอง
บรรทัดทองเพราะว่า เยาวราชเนี่ย
แน่น
แน่น
แน่นมาก
ไม่สามารถจอดรถได้
มีที่จอดเลย
บรรทัดทอง มณีจ๋าซีฟู้ดกินซีฟู้ดอีกแล้วเหรอ ดูสิ อ๋อ มันกินซีฟู้ดอีกแล้วเหรอ
ได้หมดแหละ
อู้มาจากพัทยาเองนะเนี่ย โอ้โห จัดไปครับ
ถามเขาก่อนเปิดยัง
ก็กินเที่ยวกันพอประมาณแล้วนะครับตรุษจีน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เทสสมรรถนะ
อ่า
ของตุ๊กตุ๊กของเราให้ดูไปด้วยนี่วันนี้วิ่งกันหลายชั่วโมงนะ
ใช่ครับทั้งสอง ตั้งแต่สายๆอ่ะ
สายๆนะ
ใช่ยังไม่ได้หยุดเลย
วิ่งกันหลายชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่ฮะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้นะครับก็ติดต่อได้ที่
ครับ
Mega Moto ทางช่อง YouTube
ครับ
หรือจะเป็นที่เพจได้ เช่นเคยนะครับ หวังว่านะครับเราคงจะได้ออกทริปกับคุณผู้ชมที่ ซื้อไป
ใช่
นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของผมกับของพี่เบนซ์เนี่ย เราก็จะจัดแบบแต่งเต็ม
แน่นอน
เหมือนกัน
มาแน่นอน
แน่นอนนะครับ
ทริปหน้าไปเชียงใหม่เลยดีกว่าป่ะ
กล้าปะล่ะ
กล้าดิ
เอาแค่พัทยาก่อนไหม
ไป
มึงขับเดี๋ยวกูขับรถสไลด์ตาม อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ